แท็กยางรถเกี่ยว มีอยู่คู่หนึ่ง มาดูเบอร์นะครับ น่าจะฟ้างกว่ากันหน่อยเดียว แต่จำนวนข้อเท่ากันนะครับ สามสิบแปดข้อ ดูเส้นนี้ก่อน เบอร์สามร้อยหกสิบ คูณสามแปดคูณเจ็ดเก้า ถ้าตั้งแท็กได้ตัวนี้ก็โอเคนะฮะ แล้วมาดูเบอร์นี้ ดูอีกเส้นหนึ่ง คู่กัน ความยาวเท่ากัน อันนี้เบอร์ สามร้อยสามสิบ คูณสามแปดคูณเจ็ดเก้า ลงบิดโตน ตัวนี้จะฟังกันหน่อย บิดโตนเหมือนกัน ฟังกันนิดนึง แต่ใส่กันได้ครับ ถ้าตั้งตั้งแท็กได้ เราก็ใส่ได้นะครับ โอเคนะครับ